ปัญหาหนึ่งเลยนะที่ผมมักจะเจอบ่อยๆเลยในงานตกแต่งภายในนั่นก็คือการที่เรารับแบบจากสถาปัตย์แล้วก็เอามาดูเพื่อที่จะทำ interior ในฐานะของคนที่เป็น interior ก็แล้วกันนะผมมักจะมองปัญหาเกี่ยวกับที่จะเจอที่จะเกิดขึ้นถ้าเราจะต้องรับตัวอาคารแล้วก็เอามาทำ interior ต่อ ส่วนหนึ่งเลยก็คือปัญหาประตูหน้าต่างครับทุกคนครับอย่างเคสนี้นะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ ในแบบที่ผมได้รับมานะ ทางสถาปนิกเนี่ยเขาวางประตูเอาไว้เนี่ยซึ่งน่าจะเกิดจากความคุยกันกับทางเจ้าของบ้านนั่นแหละแต่เวลาที่เราวางฟังก์ชันน่ะ คุณลองดูนะสมมุติถ้าเกิดผมจะเปิดประตูเนี่ย อะคุณคิดว่าจะเจอปัญหาอะไรเนี่ยผมสมมุติถ้าผมเปิดประตูนี้นะ เปิดประตูนี้นะ ปึ๊บนี่ เห็นไหม ในตำแหน่งแปลนเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็น ตู้รองเท้า คุณเห็นอะไรไหมครับว่า ตำแหน่งเนี่ยตู้รองเท้าถูกกำหนดมาไว้40เซน แล้วไอ้ตัวประตูเนี่ยมันก็ ถ้าเกิดว่าผมใส่40เซนปุ๊บผิดขนาดเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันจะต้องมีซับวงกบครับทุกคนครับเนี่ยไอ้เจ้าซับวงกบเนี่ยซึ่งในประตูดีๆอะพูดถึงงานที่มันเป็นพรีเมียมนะผมเชื่อว่าแทบทุกหลังอะมันต้องมีซับวงกบ ยกเว้นว่าถ้าเป็นประตูบ้านจัดสรรทั่วๆไปก็โอเคเป็นวงกบมาชนกับปูนก็พอรับได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าต้องมีซับวงกบนั่นหมายความว่า มันก็จะต้องครอบไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขยายมาเนี่ย คือ อุ๊ยเอาเร็วไปนะเห็นไหมครับมันก็จะครอบไปเพราะฉะนั้นไอ้ตัวตู้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ไม่ถึง40เซน และที่สำคัญคือมือจับเนี่ยนะครับมันก็จะมากระแทกกับตัว ตู้ <laughs> คำถามคือแล้ว door stopper จะติดตรงไหน door stopper จะติดตรงไหนเห็นไหมฮะ นะถ้าเกิดว่าทำประตูพรีเมียมหน่อยแบบตามโรงแรมนะถ้าปกติที่ผมเคยทำนะ ตัวประตูเข้าบ้านหน้าเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าเป็นโช้คที่ฝังอยู่ในบานนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพรีเมียมก็จะฝังอยู่ในบานบานเนี่ยเราจะหนา47 45-47 มิลเพื่อที่จะซ่อนทุก อุปกรณ์เลยยัดเข้าไปในตัวบานนะครับ ยัดอะไรบ้างมีตัวโช้คนะฮะ1ตัวสั่นใส่เข้าไปปั๊บนะฮะข้างล่างมีตัวเขาเรียกว่า bottom seal นะฮะมันจะเป็นแท่งอลูมิเนียมแล้วเวลาประตูมันปิดปั๊บมันจะเป็นลิ้นอะ ปึ๊กลงมาปิดกันฝุ่นกันแมลงกันมดกันควันกันเสียงไม่รู้แหละนะฮะ อีกอันหนึ่งก็จะมีพวก rubber seal นะฮะซีลรอบวงกบเลย นะครับ แต่ที่สำคัญคือไอ้มือจับเนี่ยปกติแล้วมันก็จะยื่นออกมาประมาณสัก ผมว่านะมี5เซน7เซนน่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นปกติที่เวลาที่บ้านใครก็แล้วแต่คุณลงไปสังเกตนะถ้าแบบบ้านคุณเนี่ยไม่ได้เว้นประตูเนี่ยห่างจากผนังเอาไว้10เซน ปัญหามีแน่นอน คือประตูของคุณจะเปิดไม่ได้ 90 องศา เพราะไอ้ตัวลูกบิดอะ มือจับอะ มันจะไปกระแทกประตู ผู้รับเหมาเขาก็จะแก้ด้วยการเอา door stopper ที่มันเป็นแท่งอะนะ เอามาติดไว้ที่พื้นนะ หรือติดไว้ที่ผนัง เพราะนั้นเวลาเปิดประตูบานไปปั๊บ ผมว่าคุณคิดออกยังไงซะมันไม่ได้ 90 องศาแน่นอนนะฮะ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่ผมเจอมาบ่อยมากๆนะครับ ทีนี้แล้วทางแก้ทำยังไง เวลาที่คุณเอางี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปซื้อบ้านจัดสรรมา อันนั้นมันหมดสิทธิ์แก้ไม่ได้ <laughs> แก้ไม่ได้ แต่ถ้าใครที่กำลังเป็นบ้านสั่งสร้าง เป็นบ้านที่กำลังทำ ผมบอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเจ้าของบ้านไม่ควรต้องมารับกรรมอะ คือกรรมคืออะไร คือความผิดพลาด ความ error ของกระบวนความคิดหรือความไม่ตั้งใจ ทั้งด้วยเหตุ ไม่รู้แหละ ทั้งความผิดพลาดตรงเนี้ย ซึ่งประตูเนี่ยมันควรจะเปิดได้ 90 องศา อ้าว อันนี้เอาหลักการก่อนนะ ประตูควรเปิดได้ 90 องศา แม้กระทั่งติด door stopper แล้ว 2 ประตูเปิดไปมันไม่ควรไปกระแทกกับใดๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระแทกกับผนัง กระแทกกับตู้ เห็นภาพไหมฮะ 3 นะฮะ ตัวประตูนะฮะ ที่ดีนะ เอาที่ดีนะ มันควรมีตัวจบระหว่างวงกบกับปูน ก็คือซับวงกบนะครับ ถ้าหลักการตรงเนี้ยมันคุณไปตรวจดูประตูที่บ้านคุณน่ะ แล้วไม่ได้เข้าหลักการเนี้ย ผมว่าอาจจะต้องมีปัญหา ลองไปดูว่าปรับแก้ทันไหม ถ้าแก้ไม่ทันก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ทำไปแล้วก็อย่าไปแก้เลยนะฮะ เพราะว่าการแก้ประตูเนี่ย การขยับประตูเนี่ยเรื่องใหญ่ เพราะว่าเขาต้องทำเสาเอ็นไงนะ ทำเสาเอ็นล็อกประตูยุ่งมาก เอาเป็นว่าก็เอาเป็นแนวทางก็แล้วกันนะฮะ อันนี้เคสนี้ที่ผมเจอนะ ซึ่งประตูเนี่ย อันเนี้ยเขาเป็นประตูบานเปิดเดี่ยว แต่ว่าผมบอกเลยนะ ประตูนี้เขาทำมาค่อนข้างกว้างนะ จริงๆบานเปิดเดี่ยวเนี่ยนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใหญ่มากกว่า 1 เมตรนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความประสงค์ของเจ้าของบ้านก็ไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าบานเปิดเดี่ยวเนี่ย เวลาที่เราเปิดเนี่ย คือมันจะมี เขาเรียกว่าเป็น human scale นะฮะ เวลาเราจับลูกบิดปุ๊บ แล้วเปิดปั๊บเนี่ย ช่วงสุดแขนเราเนี่ยเต็มที่เลยนะ 80-90 เซน ถ้าเมตรหนึ่งเนี่ยก็คือคุณก็ต้องเดินโยกจังหวะตามไป นึกออกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกว้างมาก อย่างบานเนี่ยกว้างเมตร 30 เมตร 40 เนี่ย คือคุณก็ต้องเดินตามอะ เวลาคุณจะเปิดปิดประตูที คือคุณต้องก้าวขาตามไป ซึ่งมันก็ถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้นะ เพียงแต่ว่าการใช้งานมันอาจจะไม่ค่อย practical เท่าไหร่ แต่มันคือความประสงค์ของเจ้าของบ้าน โอเคนะครับ นะ ก็อันนึงนะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณมองว่าอันเนี้ยมันคือประตูนะฮะ แล้วประตูหน้า ถ้าอันนี้แถมให้อีกนิดนึงนะ สำหรับใครที่ ต้องบอกว่ามันมี 2 แนวความคิด มีความคิดแบบเชื่อฮวงจุ้ยก็แล้วกัน <laughs> เชื่อหลักฮวงจุ้ย ประตูต้องเปิดเข้าบ้านเงินจะไหลเข้านะฮะ สิ่งที่คุณต้องยอมแลกเลยนะ เมื่อเปิดเข้าบ้านมาแล้วเนี่ย คุณจะต้องมีพื้นที่ด้านนอกที่เป็น Semi Outdoor ที่เป็นหลังคายื่นไกลมากพอที่ฝนจะไม่สาด อันนี้ช่วยได้ เพราะว่าไอ้บางใบของวงกบประตูเนี่ย มันก็จะเขาเรียกอะไรอะ มันก็จะอยู่คนละข้าง เวลาที่ฝนสาดแรงๆเนี่ย ไอ้บางใบเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวบล็อกน้ำไม่ให้ leak เข้าไปในบ้านนะฮะ แต่พอประตูเปิดเข้าในไอ้บางใบมันจะต้องกลับไปอยู่ในบ้านแล้ว เห็นภาพไหมฮะ ทีเนี้ยตัวที่จะซีลได้จริงๆก็คือไอ้พวก rubber seal อุปกรณ์ซีลต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณไปเที่ยวประเทศแถบยุโรปที่มีหิมะ ประตูเปิดเข้าในนะ เป็นเรื่องปกตินะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเฟรมตัวซีลของเขามันมีความแข็งแรงเป็นมาตรฐานนะฮะ ตอนที่ผมไปยุโรปไปเที่ยวอะ แล้วไปทำงานที่นั่นน่ะ ผมก็แงะแกะดูนะศึกษาดู ปรากฏว่าระบบประตูด้วยวัฒนธรรมการทำสถาปัตยกรรมของแต่ละภูมิภาคเนี่ย มันก็มีปัจจัยหลายอย่างถูกไหม บ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนฝน ฝนเยอะตกร้อนชื้นนะฮะ ดังนั้นเวลาที่เราเลือกบานประตูเลือกฟังก์ชันเนี่ย มันก็ต้องคำนึงถึงว่าเวลาฝนเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่เมืองหิมะ หิมะเนี่ยเขาเปิดออกข้างนอกไม่ได้ เพราะว่าคุณจะออกนอกบ้านไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หิมะเนี่ยมันมากบประตูหน้าบ้านคุณเนี่ย คุณไม่มีแรงเปิดไปหรอก เห็นภาพไหมฮะ มันก็เลยเป็นปัจจัยว่ามันจะต้องเปิดเข้าด้านใน แล้วคุณก็ต้องมีเฟรมดีๆ เพื่อที่จะกันไอ้พวกความชื้นกันหิมะนะ แต่ฝนตก เขาเรียกอะไร ฝนตกของต่างประเทศเนี่ย มันก็จะถูกบล็อกด้วยไอ้เฟรมดีๆ เฟรมหนาๆ ยาง rubber seal ของยุโรปเนี่ย โอ้โห บางทีเนี่ย คุณไปดูเหอะ มันจะค่อนข้างดีนะฮะ อ่ะ กลับมาที่ประเทศไทย ถ้าเรายังต้องการลมธรรมชาติ สมมุติว่าถ้าคุณต้องการเปิดประตูบานนี้นะฮะ แล้วอยู่กลางวัน คุณต้องการแอร์ธรรมชาติ เปิดประตู เปิดหน้าต่างให้ลมมัน flow ไหลเวียนเข้ามาในบ้านเนี่ย คุณจะติดมุ้งลวดไม่ได้ เพราะว่ามุ้งลวดอ่ะ มันจะต้องอยู่ด้านในถูกไหม ถ้าอยู่ด้านนอกบ้านนะ มีบางหลังก็ติดมุ้งลวดนอกบ้าน สุดท้ายขึ้นมาแป๊บเดียวพัง เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยง <laughs> เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะ เวลาหมาแมวมานะเล่นด้วย โอ้โห เรียบร้อย ไม่เหลือ จริงๆมันทุกอย่างมันมีทางแก้นะ คุณอาจจะไปเจอ มุ้งลวดนิรภัย ตารางเมตรละ10,000กว่าบาท ก็ไม่แล้วแต่ถ้าคุณมีตังค์จ่ายก็โอเคนะครับ มันก็เป็นทางเลือก ไหนๆคุณจะเลือกไหลตังไหลเข้าบ้านแล้วการที่จ่ายค่ามุ้งลวดนิรภัยตารางเมตรละ10,000กว่าบาทก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมของคุณเป็นคนที่แบบตรงเนี้ยไม่ต้องการเปิดลม เพราะช่องลมมีเยอะแล้ว ก็ปิดคาไว้ การเปิดเข้าในก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เห็นภาพไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุผล มันมีบริบทของบ้านหลังนั้น ไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูกนะฮะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องรู้ว่าในการตัดสินใจเนี่ยมันจะต้องแลกมาด้วยอะไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทักท้วงนะฮะ แล้วก็อาจจะให้ช่วยคิด นะฮะ ในฐานะของบ้านของคุณที่จะลงทุนทำบ้านของตัวเองสักทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งนะที่เปิดมาแล้วกระแทกนะ อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยหลายๆบ้านเลยเนี่ยนะนี่ผมพยายามทำล้อกับตัว สภาพเขาเรียกว่าตัวอาคาร คืออย่างนี้ผมเนี่ยใช้โปรแกรม AI House ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยผมทำงานได้เยอะมาก เพราะว่ามันจะ cross check หลายๆอย่างได้นะครับ เราขึ้นผนังขึ้นประตูหน้าต่างเนี่ยมันเปิดปิดประตูขึ้นตู้มาเปิดปิดประตูให้เรา แล้วมันมี AI ช่วยวิเคราะห์พื้นที่ให้เราเสร็จสรรพเลยนะฮะ ทีนี้ไอ้สิ่งที่เจอนะฮะคุณลองดูตรงนี้นะ อันนี้คือหน้าต่างบานใหญ่ๆเลยนะฮะบานใหญ่ๆเลยก็ต้องการเห็นมุมมองด้านนอกอะนะซึ่งตามสถาปัตย์เขาก็คิดมาเรียบร้อยแล้ว แต่คุณลองดูประตูบานเนี้ย ประตูบานเนี้ยในแบบเนี่ย ในแบบนะ อันนี้ผมก็พยายามฝืนนิดนึงอะนะศูนย์เลยนะ คือเขาสร้างมาติดผนังนี้เลยเนี่ยติดผนังเนี่ย ซึ่ง คุณลองดูในแปลนพื้นมันจะมีสัญลักษณ์ผ้าม่าน ซึ่ง interior นะคิดมาเรียบร้อยว่าจะต้องมีรางผ้าม่าน แล้วคุณลองจินตนาการดูว่าถ้าผ้าม่านมันอยู่ตรงนี้ จินตนาการไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาผ้าม่านลากมาใส่ให้ดูนะ <laughs> คือต้องบอกว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เราทำงานเนี่ยมันต้องเห็นภาพจริงๆอะแล้วคุณจะรู้เลยว่าอ๋อไอ้ปัญหาที่เราคิดเอาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะนี่นะนี่ผมมีผ้าม่านเรียบร้อย นะนี่ ผ้าม่านปึ๊ก เดี๋ยวนะ ผ้าม่านมา ผ้าม่านก็ต้องสูงนะบ้านหลังนี้สูง 3.5 เมตรเรามีหลืบเข้าไปก็3.70 เมตร นะฮะ ผ้าม่านเอา20เซนไม่ต้องเยอะคือถ้าบ้านใหญ่ๆเนี่ยผมบอกเลยแกปเนี่ยก็ต้องเว้นไว้อย่างต่ำๆ25เซนนะเพราะว่าความบวมของจีบ <laughs> ความพองของจีบยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเว้นน้อยอ่ะมันก็ไม่สวยนะฮะนะ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม นี่ผ้าม่านมาปั๊บ วิ่งมา นี่ แล้วเวลาประตูเปิดมานะฮะตรงนี้เอาศูนย์ก่อนผ้าม่านวิ่งมาที่ศูนย์ก่อนเวลาคุณเปิดประตูสมมุติถ้าคุณเปิดประตูผมเข้าโหมดประตูก่อนนะเพื่อที่จะผมจะเปิดประตูบานนี้นะ ดูนะOpen ปั๊บ นี่เห็นไหมฮะ ประตูมันก็มาชนกับผ้าม่านเนี่ยแหละครับ แล้วคุณคิดว่ามันจะ work ไหมล่ะครับ คือต้องบอกว่าอันเนี้ยมันคือความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจนะครับคือผมบอกเลยนะครับว่าเวลาที่ interior ที่รับแบบมาเนี่ยนะครับก็มักจะปวดหัวกับปัญหางานก่อสร้างบางครั้งที่เขา เหมือนวางสนุ้กนะ <laughs> ให้เรามาแก้ ถ้าแก้ได้ก็เก่งเห็นไหมจริงๆมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้ดีไซเนอร์เราโชว์แสดงทักษะ skill โชว์ความสามารถ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าสุดท้ายแล้วอะงานที่ออกแบบมาดีๆเนี่ยมักก็จะทำให้เจ้าของบ้านอยู่และ happy มีความสุขจ่ายตังค์ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยคุ้มค่าเพราะไม่ต้องแก้งานเห็นภาพไหมเอาเป็นว่าอย่างงี้จริงๆแล้วหลายมันมีหลายๆเรื่องเกี่ยวกับประตูหน้าต่างนะครับนะผมอะ เห็นมาเยอะแล้วก็แก้ไปเยอะ บางครั้ง วางตำแหน่งตู้มาเนี่ยพอดีเลยนะเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยสมมุติว่าตรงเนี้ยมันคือตู้เสื้อผ้าแล้ว บ้านส่วนมากก็มักจะวางมาเท่าไรรู้ไหมครับ60เซนเป๊ะเลย 60เซนเป๊ะ ซึ่งในมาตรฐาน Human Scale เนี่ยมันคือ60เซนมันถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเว้น gap เผื่อไว้ได้อีกสัก10เซนเนี่ย มันจะโคตรสวยเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ คือช่องแสงห้องแต่งตัวเนี่ยยังไงเสียคุณก็ต้องใส่ผ้าม่าน <laughs> ยังไงคุณก็ต้องใส่ผ้าม่านซึ่งไอ้ผ้าม่านเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะมาชนหน้าตู้มันก็จะเกิดเหตุการณ์เดียวกันคุณลองไปคิดดูนะครับงั้นงานที่ดีไซเนอร์แก้เขาก็จะเว้น gap ให้มันเท่ากับร่องผ้าม่านน่ะประมาณสัก20เซนแล้วถึงจะมาเป็นตัวตู้แล้วก็ทำช่องผ้าม่านให้มันหลุบเข้าไป ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าบ้านหลังนั้นที่ทำตู้เหลือแค่เมตร20คุณหายไป20 <laughs> จากตู้3บานเหลือตู้2บานนะ คือมันเล็กๆน้อยๆแต่ทุกๆพื้นที่ในบ้านน่ะคุณลงทุนสร้างบ้านตารางเมตรหนึ่ง20,000-30,000 นิดเดียวมันก็เป็นตังค์ถ้าเกิดมองในแง่ของความคุ้มค่า ก็เอาเป็นว่าผมอยากจะฝากไว้นะครับสำหรับ ปัญหาเนี้ยนะครับเรื่องประตูนะฮะระยะร่นประตูต่างๆผมมองว่า ถ้าเกิดเราวางคิดให้ครบจบตั้งแต่ตอนต้นเป็นไปได้นะครับขั้นตอนการออกแบบเนี่ยเราควรจะต้องจ้างทั้งสถาปนิกจ้างทั้ง interior ควบคู่กันนะฮะควบคู่กันนะแล้วก็ทำแบบ ก่อนที่จะเริ่มงานก่อสร้าง เพราะอะไรรู้ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในวงการออกแบบงานก่อสร้างก็แล้วกันสถาปนิกวิศวกร interior เนี่ย จริง ๆ มันมี landscape design ด้วยนะ คือสมมุติถ้าเกิดว่าคุณสามารถดีไซน์ให้ครบจบตั้งแต่แรกอะ มันจะเป็นอะไรที่คุณจะ happy มาก ๆ จริงอยู่ครับมันยอมเสียเวลา ยอมทุ่มเทช่วงเวลาเหมือนจะ เฮ้ย เราอยากสร้างบ้าน เรา plan ว่าเดี๋ยวก่อสร้างไปแล้วมันจะค่อย ๆ ทำตามไป ก็โอเค ไม่ได้ผิดปกตินะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำทีละต่อน ทีละต่อน <laughs> คุณก็จะเจอปัญหาทีละต่อนไปเรื่อย ๆ แล้วคุณก็ต้อง ไอ้คนทีหลังมันก็ต้องมานั่งคอยแก้ไปเรื่อย ๆ ดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าสถาปนิกเป็น เขาเรียกว่าเป็น principal เป็น main design แน่นอนสถาปนิกมันใหญ่สุดอยู่แล้ว มันเป็นต้นไอเดียนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าการที่ interior ไปทำงานภายใต้สถาปนิกเป็นเรื่อง มันเรื่องอึดอัด เป็นเรื่องแปลก ไม่ใช่เลยนะครับ ผมเคารพดีไซน์จากสถาปนิก สถาปนิกออกแบบบ้านมาสวย แต่ว่าในเรื่องฟังก์ชัน detail ต่าง ๆ มันขยับนิดขยับหน่อยเพื่อให้มันตอบโจทย์เจ้าของบ้านได้มากขึ้น เห็นภาพไหมครับ นะ ประสบการณ์ผมเลยนะ ผมเจออะไรรู้ไหม คือตรงช่องบันไดครับ แล้วก็เป็นหลายหลังมาก ๆ แม้กระทั่งสถาปนิกกับวิศวกรก็ทะเลาะกันประจำ สถาปนิกเนี่ยคิดออกมาเรียบร้อยแล้ว แบบ คือผมไม่รู้นะว่าการไปทำงานยังไง แต่หลาย ๆ ครั้งที่แบบสถาปนิกกับแบบโครงสร้างทาบกันแล้วไม่ตรงกัน หลาย ๆ ครั้งทาบกันแล้วไม่ตรงกัน อาจจะเป็นไปด้วยสถาปนิกไปจ้างวิศวกรคนละทีมกัน หรือเจ้าของบ้านจ้างคนละ ไม่รู้ จ้างคนละทีมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่คือสมมุติว่าไอ้บ่อย เป็นบ่อยที่สุดเลยก็คือไอ้ Bay Window ตรงบันได Bay Window ตรงบันได ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม เราต้องการหน้าต่างสวยเลยนะ เริ่มตั้งแต่ชานพัก วิ่งตรงขึ้นไปข้างบนนะ เอาแบบ grand เลยนะ เรากะจะใส่ม่านอย่างงี้เลยนะ ปรากฏว่ามันมีคานวิ่งมาขวาง เพราะว่าไอ้สถาปนิก วิศวกรมันก็ง่ายไง คือผมไม่รู้ว่ามัน เข้าใจยังไงนะ คือคานพื้นชั้น 2 เนี่ย มันควรจะต้องเว้าเข้ามาดีไซน์เผื่อตรงนี้ให้มันเป็นช่องแสงบานใหญ่ ๆ กลับวิ่งผ่านเลย <laughs> ผู้รับเหมาก็พาซื่อรับแบบมาก็ทำตาม อะไรอะ ทำตามแบบโครงสร้าง พอเข้าไปตรวจงาน อ้าว ตรงนี้มันไม่มีคานนี่ช่าง อ๋อ นู่นเลยครับ ผม คุยกับผู้ควบคุมงาน พอเข้าไปติดตามเยอะ ๆ ปรากฏคนผู้รับเหมาก็บอกผมทำตามแบบ ซึ่งก็ไม่ผิดไง ก็ผู้รับเหมาก็มีหน้าที่ทำตามแบบไง คราวนี้แบบชุดไหนล่ะครับ <chuckles> แบบก่อสร้างหรือแบบสถาปัตย์ ซึ่งมันไม่ตรงกัน และจากแบบสถาปัตย์มาแบบ interior มันก็ไม่ตรงกันอีก คุณเห็นอะไรไหมครับในปัญหาของวงการรับเหมาตกแต่งภายใน วงการรับเหมาก่อสร้าง เอางี้วงการทำบ้านดีกว่า คือกระบวนการต่าง ๆ เนี่ยมันควรจะต้องถูก integrate ร่วมกันตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันควรที่จะต้องมี มีการคิดให้ครบจบนะฮะภาพแบบการคุยกันทำความเข้าใจกัน sequence ในการทำงานเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากสถาปนิกถูกต้องนะฮะเอาภาพรวมมาส่งแบบมาให้ interior นะฮะส่งแบบมาให้ภูมิสถาปัตย์นะครับแล้วก็พอทำดีไซน์เรียบร้อยแล้ววิศวกรเนี่ยไปคำนวณโครงสร้าง ไปคำนวณโครงสร้างว่าถ้าต้องการตามไอเดียเนี้ยมันจะต้องทำโครงสร้างแบบไหนนะครับไม่ใช่ดันทุรังอ๋อเอา span มาก็ได้เอา grid line มาพอเดี๋ยวผมซัดเลยคำนวณเอาง่ายไงนะฮะคือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมเห็นงานสถาปัตย์ที่แบบเป็น masterpiece ก็ผมไปชอบเดินดูงานสถาปัตย์นะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปเนี่ยเรารู้สึกว่างานสถาปัตย์สวยๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสร้างแรงบันดาลใจมากๆแต่ทำไมเวลากลับมามองบ้านเราแล้วงานที่เราเจอเนี่ย <laughs> มันมีปัญหาแบบโทษนะปัญหางี่เง่าอะแบบไม่ตรงกันไม่รู้จะเอาแบบไหนคืออะไรวะคือเอาเป็นว่าปัญหานี้เหมือนจะบ่นนะแต่จริงๆแล้วขอแนะนำนะฮะทางคนที่กำลังทำงานบ้านนะฮะคนที่เป็นคนสุดท้ายผมก็ว่าเจ้าของบ้านควรจะต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะเจออะไรนะฮะแล้วก็ลองกลับไปพูดคุยผมมั่นใจว่าดีไซเนอร์สถาปนิกหรือคนที่ทำงานน่ะทุกคนตั้งใจดีครับอยากจะให้งานออกมาดูสวยดูโอเคแต่ผมว่าปัญหาพวกนี้มันเกิดจากการที่นิดหน่อยการสื่อสารการเอามาคุยกันนะปรับนิดปรับหน่อยมันจะกลายเป็น best version ในสิ่งที่เป็นณเวลานั้นผมมองว่ายังถ้าบ้านไหนที่ยังมีเวลานะ <laughs> ลองไปดูแต่ถ้าบ้านไหนที่มันไม่ทันแล้วก็ต้องอาศัยที่เราทักษะ skill ของมือที่2ที่3นะฮะไม้ที่2ที่3ที่จะคอยแก้ไขนะถ้าส่งมอบมาแล้วให้ interior ก็อยู่ที่ interior เจ้านั้นจะไปแก้ไขยังไงให้สวยนะครับก็น่าจะประมาณนี้เอาเป็นว่าฝากไว้ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ